โพดโพพี่น้องเอ้ย ซีหนังครับ อันนั้นลูกกระจอกเด้อครับเด้อนั่นปลาแบดครับไอ้ไงเอาหนังตียิงเอา <laughs> เด็กแว่น ซีตัวนี้ครับ ได้การเลย
เดี๋ยวมาโจก็หนีมันวะ
เหลี่ยมยาบยาบเกียดโอ้ยคักอีดีมึง
คือหลายแต่มันสั่งจังไหนมา
คักอีดี โอ้ยของข่อยยังหลายกว่านี้เหลี่ยมอยากได้ดิ เอาไปยัง โอ้อากาศเย็นครับสี่ทุ่มครับสิบสิบองศาครับ ตอนนี้ อากาศเย็นครับ เบิดเท่านั้นเดี๋ยวทีมงานเนาะ สิเข้าบ้านแล้วครับปลาเงียบแล้วปลาเศร้ากินเบ็ดแล้ว ทีมงาน เบิดเวียกโพดโพบักโมบักแตง คัก เบิดเท่านั้นโพดโพ ปลากะพง